รู้ไหม แม็กซ์ก็เป็นคนนิสัยดีที่สุดคนหนึ่งเลยนะ ก่อนเขาตกลงไปในบ่อปลาไหลไฟฟ้า เย้ย นั่นแหละต้นเหตุละ จะว่าไป
ฮึบ
ฟลินต์ก็ตกลงไปในบ่อทรายเหมือนกัน มันทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ทราย น่าแปลกนะ ไงแม็กซ์ไม่กลายเป็นมนุษย์ปลาไหลไฟฟ้าอ่าโอ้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 พูดถึงมนุษย์ปลาไหลแล้ว ฉันเคยเจออยู่คนหนึ่ง เป็นเอเลี่ยนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ อะไร โลกพวกนายไม่มีเหรอ ฉันคิดว่าไม
ไม่นะไม่น่า
่ นะ โอเค
อืมเอาอีกแล้ว
เฮ้ย โอเคหรือเปล่า
เออหลังของฉันน่ะมันปวดเกร็งคงจะโหนตึกมากไปหน่อย
อ๋อใช่ ฉันก็ปวดหลังเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ จะให้ฉันช่วยแก้ให้ไหม
ได้เหรอได้ก็ดีเลย
พร้อมนะ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ดีเลย
ใช่ไหมล่ะ
ว้าวดีอ่ะ
โอ้ย ดีชะมัด ฉันเคยอยากมีพี่น้อง แบบว่านายสร้างของเหลวแมงมุมได้ ในตัวเลยด้วย
เออคือฉันไม่อยากจะคุยเรื่องนี้อะนะ
ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะ
นี่นายตั้งใจจะล้อฉันใช่ไหม
ไม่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 เขาไม่ได้ล้อนาย คือว่าพวกเราทำไม่ได้ ก็เลยสงสัยว่านายทำใยแมงมุมได้ยังไง เท่านั้นเอง
แต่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 ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวฉันก็ไม่อยากยุ่งนะฉันแค่คิดว่ามันเจ๋งก็ได้ก็ได้อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วกันคือในกระเพาะอาหารของฉันเนี่ยจะมีต่อมผลิตเส้นใยอยู่โดยมันจะทำการแปลงโปรตีนในกลุ่มสเคโรโปรตีนซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับโปรตีนโคลลาเจนและก็เคราตินของ
แล้ว มันพุ่งออกมาจากข้อมือนาย หรือออกมาจากที่อื่นอีกอะ
แค่ที่แค่ที่ข้อมือ
ใยแมงมุมไม่หมดบ้างเหรอ ฉันนี่ของขาดตลอดเลย ฉันต้องทำเองในแลบและมันยุ่งยากไม่เหมือนกับของที่นายมี
มันก็ฟังดูยุ่งอะนะใช่แต่ฉันก็เป็นจริงๆนะเออเหมือนนายพูดอะโอ้ใยแมงมุมหมดโอ้ทำไมอะ
Hello, darkness, my old friend.
ฉันไม่อยากเป็นแฟนคุณละ
ฉันฉันขอไม่เล่าดีกว่า
เฮ้ย ใครคือตัวร้ายที่บ้าที่สุดที่พวกนายเคยสู้มาเหรอ
เหมือนพวกนายจะเคยเจอแล้วนะ
<laughs> ใช่ เป็นคำถามที่ดี
ใช่ฉันเคยสู้กับเอ่อเอเลี่ยนที่เกิดมาจากก้อนเมือกสีดำ
โอ้ไม่นะ จำเอเลี่ยนหน้าปลาไหลที่ฉันเคยบอกได้ไหม เจ้านั่นน่ะเป็นลูกน้องของเอเลี่ยนคางตูดตัวม่วงที่อยากจะลบคนครึ่งจักรวาลด้วยการดีดนิ้ว ฉันได้ไปสู้กับพวกเขาทั้งในโลกและอวกาศ แล้วก็สู้กับพวกเขาอีกทั้งไทม์ไลน์นี้แล้วก็จากไทม์ไลน์อื่น
ว้าวฉันว่ามันสุดยอดมากเลยใช่ถึงแม้เรื่องนี้มันจะเกินสามัญสำนึกของเราไปหน่อยแต่ถึงยังไงฉันก็อยากจะลองสู้กับเอเลี่ยนดูบ้างและแล้วฉันก็สู้กับคนที่มีแขนเป็นเครื่องจักรจากนั้นฉันก็ไปหยุดรถไฟที่กำลังจะตกราง ด้วยหลังของฉัน
โอ้พูดถึงรถไฟฉันก็เคยถูกรถไฟชนเหมือนกัน ตอนนั้นฉันถูกภาพลวงตาหลอกเอาอะก็เลยมองไม่เห็น
เดี๋ยวนะ นี่นายไม่ได้
อะไร ไม่ ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้น
โอเค โอเค ฉันยังเห็นนายเป็นเด็กมัธยมอยู่และนี่มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ
<laughs> ฉันก็อยากเห็นภาพหลอนบ้างจัง
นี่พวกนายจะคุยกันอีกนานไหมเนี่ย
เจ้ย จะว่าไปฉันมีความสุขมากเลยนะ ที่หนังไตรภาคเรื่องสุดท้ายของฉันมีพวกนายอยู่ด้วยอ่ะ
ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของนาย แม้จะเสียดายที่หนังของฉันมีแค่สามภาค
เดี๋ยวนะ นี่พวกนายมีหนังไตรภาคด้วยเหรอ?